เสียงหวีดร้องของกรุงเทพมหานครในยามบ่ายแก่ๆนั้นช่างโหดร้ายราวกับสัตว์ป่าที่กำลังหิวกระหายแสงแดดสาดลงมาอย่างไม่ปราณีเผาไหม้ทุกอย่างที่ขวางหน้าจนกลายเป็นไอระอุที่ลอยอ้อยอิ่งอยู่เหนือพื้นถนนลาดยางมะตอยแต่ท่ามกลางความโกลาหลนั้นหญิงสาวในชุดฮิญาบสีขาวบริสุทธิ์กลับยืนหยัดอย่างสงบนิ่งราวกับพายุที่ซ่อนตัวอยู่ในใจกลางความสงบเธอไม่ใช่นักบุญและวันนี้เธอกำลังจะพิสูจน์ให้เห็นว่าความอ่อนโยนของเธอนั้นมีไว้สำหรับผู้ที่คู่ควรเท่านั้น ส่วนสำหรับเดรัจฉานในเครื่องแบบที่กำลังก้าวเข้ามาความยุติธรรมของเธอจะคมก่อน นิบและเย็นเยียบดุจน้ำแข็ง บ่ายวันนั้นแสงแดดแผดจ้าจนพื้นถนนคอนกรีตแทบจะหลอมละลายอากาศร้อนอบอ้าวพัดผ่านไปตามทางเท้าที่แออัดไปด้วยรถจักรยานยนต์และผู้คนที่เดินขวักไขว่ไปมาณมุมหนึ่งของย่านที่พลุกพล่านในกรุงเทพมีร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นขนาดกลางตั้งตระหง่านอยู่มันเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนแห่งนี้มานานหลายปีทำเลที่ตั้งอยู่ใกล้สี่แยกใหญ่รายล้อมไปด้วยร้านอาหารตามสั่งสำนักงานเล็กๆและบ้านเรือนของชาวบ้าน ตัวอาคารของร้านดูสะอาดสะอ้านและได้รับการดูแลเป็นอย่างดีประตูกระจกใสแวววาวโลโก้เซเว่นอีเลฟเว่นสีสันสดใสเห็นได้ชัดเจนและชั้นวางของภายในร้านก็ถูกจัดเรียงอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยอัดแน่นไปด้วยสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นในชีวิตประจำวันจากภายนอกร้านแห่งนี้ก็ดูไม่ต่างจากร้านเซเว่นอีเลฟเว่นทั่วไปแต่ใครก็ตามที่รู้จักที่นี่ดีจะรู้ว่าร้านนี้มีประวัติความเป็นมาที่ยาวนานมันไม่ใช่แค่สถานที่ขายของแต่เป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้ของครอบครัวฮัจยีสุไลมานผู้ล่วงลับนักธุรกิจท้องถิ่นที่ในสมัยที่ยังมีชีวิตอยู่ เป็นที่รู้จักในฐานะบุคคลที่ซื่อสัตย์และมีน้ำใจงาม ภายในร้านบรรยากาศกลับสบายกว่ากันมากเครื่องปรับอากาศพัดพาความร้อนจากภายนอกให้หายไปเหลือไว้เพียงอากาศเย็นสบายที่ช่วยให้รู้สึกผ่อนคลายเสียงเพลงเบาๆจากลำโพงของร้านดังคลอไปกับเสียงเครื่องสแกนบาร์โค้ดที่ดังขึ้นเป็นระยะระยะพนักงานหญิงหลายคนกำลังง่วนอยู่กับงานของตนบางคนกำลังจัดเรียงเครื่องดื่มในตู้แช่บางคนกำลังตรวจสอบสต็อกสินค้าบนชั้นวางเครื่องปรุงและพนักงานแคชเชียร์2คนกำลังให้บริการลูกค้าที่ต่อคิวอยู่ด้วยรอยยิ้มและคำทักทายที่เป็นมิตร ลูกค้าผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันเข้ามาตั้งแต่แม่บ้านไปจนถึงพนักงานออฟฟิศที่แวะมาในช่วงพักกลางวันแม้จะดูวุ่นวายแต่ทุกอย่างก็ดำเนินไปอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยไม่มีอะไรที่ดูผิดปกติเป็นเพียงชีวิตประจำวันของร้านสะดวกซื้อที่หมุนไปตามความต้องการของคนในชุมชนแต่เบื้องหลังความธรรมดาสามัญนนั้นมีเรื่องราวบางอย่างที่กำลังรอวันปะทุขึ้นมา โดยที่ไม่มีใครรู้เลยว่าวันนั้นจะกลายเป็นวันที่พนักงานในร้านแห่งนี้จะไม่มีวันลืมเลือน พวกเธอไม่รู้ตัวเลยว่าวงล้อแห่งโชคชะตากำลังหมุนและโชคชะตาได้เลือกสถานที่แห่งนี้ให้เป็นเวทีของการปะทะกันระหว่างความยุติธรรมและการใช้อำนาจในทางที่ผิดยังไม่มีสัญญาณเตือนใดๆยังไม่มีสิ่งใดน่าสงสัยแต่สายลมในวันนั้นกลับพัดพาความรู้สึกที่ไม่ธรรมดาเข้ามาด้วยรถยนต์คันหนึ่งจอดลงหน้าร้านประตูรถเปิดออกอย่างช้าๆและร่างของชายแปลกหน้าคนหนึ่งก็ปรากฏตัวขึ้นเขาตัวอ้วนอยู่ในเครื่องแบบตำรวจและเดินด้วยท่าทางที่ผสมปนระหว่างความเกียจคร้านและความเย่อหยิ่งเขาไม่ใช่ลูกค้าธรรมดาไม่ใช่คนในละแวกนี้เขาคือตัวแทนค่ะ องค์ความฉ้อฉลที่มาโดยไม่ได้รับเชิญและการมาของเขาในครั้งนี้จะทดสอบความกล้าหาญของคนคนหนึ่งที่ยังไม่ปรากฏตัวในเรื่องราวนี้วันนั้นเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นแต่เปลวไฟแรกของความขัดแย้งครั้งใหญ่ได้เริ่มลุกโชนขึ้นแล้วมันแทรกซึมเข้ามาอย่างเงียบๆท่ามกลางชั้นวางสินค้าที่ครั้งหนึ่งไม่เคยมีใครคาดคิดว่ามันจะต้องมาเป็นพยานให้กับความรุนแรงและการต่อสู้ ความวุ่นวายภายในร้านเซเว่นอีเลฟเว่นมาถึงจุดสูงสุดเมื่อเข็มนาฬิกาใกล้จะชี้ไปที่เวลาเที่ยงตรงลูกค้าผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันเข้ามาส่วนใหญ่เป็นคนในละแวกนั้นที่แวะมาซื้อของสำหรับมื้อกลางวันอุปกรณ์เครื่องใช้ในบ้านหรือแค่แวะมากดเงินที่ตู้ ATM หน้าร้านเสียงเครื่องสแกนบาร์โค้ดดังไม่หยุดขณะที่พนักงานหญิงต่างก็ขมักเขม้นให้บริการและรักษาระดับการทำงานให้เป็นไปอย่างมีระเบียบร้านดูมีชีวิตชีวาและเต็มไปด้วยความเคลื่อนไหวซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงการจัดการที่มีโครงสร้างและมีวินัยเป็นอย่างดี เบื้องหลังใบหน้าที่เป็นมิตรของพนักงานมีจิตวิญญาณหนึ่งที่พวกเธอยึดมั่นร่วมกันนั่นคือความภักดีต่อเจ้าของร้านผู้ซึ่งไม่ได้เป็นเพียงเจ้านายแต่ยังเป็นแรงบันดาลใจอีกด้วยเพราะพวกเธอรู้ว่าทุกสิ่งที่พวกเธอทำในวันนี้ตั้งอยู่บนหลักฐานที่สร้างขึ้นด้วยมือของผู้หญิงสาวคนหนึ่งชื่ออามีราผู้ซึ่งไม่เพียงแต่สืบทอดธุรกิจนี้แต่ยังปกป้องเกียรติของมันด้วยความเด็ดเดี่ยวอย่างเต็มเปี่ยม เมื่อประตูอัตโนมัติเปิดออกและร่างระหงของผู้หญิงสาวคนหนึ่งก้าวเข้ามาบรรยากาศภายในร้านก็เปลี่ยนไปเล็กน้อยพนักงานทุกคนรับรู้ได้ทันทีถึงการมาของอามีราผู้ซึ่งสวมชุดเดรสยาวสีขาวเรียบและฮิญาบสีขาวที่คลุมใบหน้าอันสงบนิ่งของเธออย่างเรียบร้อยแม้ภายนอกจะดูอ่อนโยนแต่แววตาที่คมกริบของเธอกลับฉายแววแห่งอำนาจออกมาอย่างชัดเจนพนักงานบางคนทักทายเธออย่างเป็นมิตรและอามีราก็ตอบกลับด้วยรอยยิ้มเล็กน้อยและพยักหน้าเบาๆเธอเดินช้าๆแต่หนักแน่นไปตามทางเดินในร้านขณะที่สายตาของเธอก็สำรวจชั้นวางของสังเกตความสะอาดแล ภาพประเมินการบริการที่กำลังดำเนินอยู่ บางครั้งเธอก็ให้คำแนะนำสั้นๆกับพนักงานที่เธอพบทุกคำพูดของเธอล้วนสงบนิ่งแต่หนักแน่นเธอไม่ได้พูดอะไรมากแต่ทุกครั้งที่เธอปรากฏตัวมันมักจะส่งผลกระทบอย่างรุนแรงเสมอพนักงานจะกระตือรือร้นมากขึ้นลูกค้ารู้สึกว่าได้รับการใส่ใจและร้านก็ดูเหมือนจะดำเนินไปอย่างราบรื่นแต่เบื้องหลังความราบรื่นนั้นมีบางอย่างที่อธิบายไม่ได้เริ่มเข้ามารบกวนความรู้สึก อามีรารู้สึกได้แม้จะยังไม่เห็นอะไรก็ตามมันคือการเปลี่ยนแปลงเล็กๆในอากาศเหมือนลางสังหรณ์ที่ไม่ดีเธอหยุดเดินครู่หนึ่งใกล้กับเคาน์เตอร์แคชเชียร์แล้วมองออกไปนอกหน้าต่างกระจกของร้านถนนยังคงพลุกพล่านเหมือนเช่นเคยรถราวิ่งไปมาและผู้คนก็เดินผ่านไปมาตามจังหวะชีวิตประจำวันแต่ไม่รู้ทำไมอามีรากลับรู้สึกเหมือนมีเงาของภัยคุกคามกำลังคืบคลานเข้ามาอย่างช้าๆเหมือนพายุที่กำลังก่อตัวอย่างเงียบๆอยู่หลังก้อนเมฆเธอพยายามปัดความรู้สึกนั้นทิ้งไปและเดินต่อด้วยใบหน้าที่เรียบเฉยแต่สัญชาตญาณของหญิงสาวที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมามากไม่สามารถหลอกตัวเองได้บางสิ่งกำลังจะเกิดขึ้นและในฐานะเจ้าของในฐานะผู้นำและในฐานะผู้พิทักษ์เกียรติของธุรกิจของบิดาผู้ล่วงลับอามีราเตรียมพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกสิ่งที่จะเข้ามาโดยไม่หวั่นเกรงแม้แต่น้อย เสียงเครื่องยนต์ของรถจักรยานยนต์เก่าๆหยุดลงอย่างกระทันหันหน้าร้านเซเว่นอีเลฟเว่นตรงด้านขวาของประตูทางเข้าที่ลูกค้ามักจะใช้กันเสียงเบรกดังเอี๊ยดตามมาด้วยเสียงฝีเท้าหนักๆที่กระทบลงบนทางเท้าร่างของชายร่างท้วมคนหนึ่งลงมาจากรถจักรยานยนต์คันนั้นเขาสวมเครื่องแบบตำรวจแต่ดูห่างไกลจากคำว่าน่าเคารพอย่างสิ้นเชิงเครื่องแบบของเขายับยุยี่แขนเสื้อถูกพับขึ้นอย่างลวกๆและหน้าท้องที่ป่องออกมาก็ดันกระดุมเสื้อจนแทบจะปริออกมาใบหน้าของเขากลมเกลี้ยงมันเยิ้มประดับด้วยรอยยิ้มเยาะเย้ยที่ดูเหมือนการถักถางมากกว5ความเป็นมิตร นั่นคือจ่าสิบตำรวจวิโรจน์เจ้าหน้าที่นอกรีตที่มักจะปรากฏตัวตามร้านค้าเล็กๆเหมือนปลวกที่คอยกัดกินเนื้อไม้เขาคอยสอดส่องหาโอกาสที่จะกดขี่เรียกร้องและขู่กรรโชกเขาไม่ใช่คนแปลกหน้าในหมู่พ่อค้าแม่ค้าในกรุงเทพชื่อเสียงของเขาไม่ได้มาจากการทำความดีแต่มาจากปากที่หยาบคายท่าทีที่เอาแต่ใจและความกล้าที่จะข่มขู่ผู้อื่นโดยอาศัยสัญลักษณ์ของกฎหมายที่เขาสวมใส่อยู่บนอก เมื่อประตูอัตโนมัติของร้านเปิดออกพร้อมกับเสียงติ๊งต่องที่คุ้นเคยจ่าวิโรจน์ก็ก้าวเข้ามาด้วยท่าทางอุ้ยอ้ายและอกผายไหล่ผึ่งสายตาของเขากวาดไปทั่วทั้งร้านราวกับเป็นเจ้าของสถานที่ราวกับว่าการมาของเขาเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องให้ความสนใจเขาไม่ได้มองซ้ายมองขวาไม่ได้ทักทายใครไม่ได้ยิ้มให้ลูกค้าหรือพนักงานสิ่งที่ออกมาจากปากของเขามีเพียงเสียงลมหายใจสั้นๆและเสียงหัวเราะเบาๆที่น่ารำคาญ พนักงานในร้านต่างก็รู้ได้ทันทีว่าแขกคนนี้ไม่ใช่ลูกค้าธรรมดาพนักงานคนหนึ่งที่กำลังจัดเครื่องดื่มในตู้แช่หยุดชะงักและก้มหน้าลงอย่างช้าๆพนักงานที่เคาน์เตอร์แคชเชียร์เริ่มมีสีหน้าตึงเครียดพวกเขาเคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับชายคนนี้มาก่อนและตอนนี้เรื่องราวนั้นก็ได้มายืนอยู่ตรงหน้าพวกเขาแล้วจ่าวิโรจน์ไม่ได้พูดอะไรมากเขาแค่เดินช้าๆผ่านชั้นวางของไปทีละชั้นสายตาของเขามองซ้ายมองขวาราวกับกำลังประเมินอะไรบางอย่างอาจจะเป็นสินค้าหรือการจัดวางของในร้านแต่สายตาของเขาก็ไม่เคยละไปจากพนักงานที่กำลังมองเขา ห้วยความกังวล เขาหยุดเดินที่หน้าเคาน์เตอร์แคชเชียร์เขาใช้มือลูบท้องของตัวเองพร้อมกับหัวเราะเบาๆแล้วตบโต๊ะแคชเชียร์สองครั้งด้วยฝ่ามือที่ใหญ่และสกปรกของเขาเสียงนั้นทำลายความเงียบในบริเวณหน้าร้านลงทันทีลูกค้าบางคนที่กำลังเลือกซื้อของอยู่หันมามองด้วยความรู้สึกว่าสถานการณ์เริ่มเปลี่ยนไปพนักงานแคชเชียร์ที่ยืนอยู่หลังเคาน์เตอร์ดูประหม่าพยายามจะยิ้มแต่ก็เห็นได้ชัดว่ากำลังกังวลจ่าวิโรจน์กวาดสายตาไปรอบๆเพลิดเพลินกับบรรยากาศของความกลัวที่เริ่มปกคลุมไปทั่วห้องเขายังไม่ได้พูดอะไรยังไม่ได้บอกว่าใครเป็นเจ้าของร้าน นอยยังไม่ได้บอกว่ามาทำไมแต่ท่าทางการเดินท่าทางการมองและท่าทางที่แสดงอำนาจของเขาก็เพียงพอที่จะสื่อให้รู้ว่าชายคนนี้ไม่ได้มาเพื่อซื้อของเขากำลังรอจังหวะและในหัวของเขาก็กำลังประเมินว่าเขาสามารถกดดันที่นี่ได้มากแค่ไหน เขาสามารถสร้างแรงกดดันได้มากเท่าไหร่ก่อนที่จะมีใครกล้าท้าทายกลับแต่สิ่งหนึ่งที่เขาไม่รู้ก็คือร้านนี้ไม่ใช่หมูในอวยและไม่ใช่ผู้หญิงทุกคนที่จะยอมนิ่งเฉยเมื่อศักดิ์ศรีของตัวเองถูกเหยียบย่ำบรรยากาศในร้านที่เคยเต็มไปด้วยความคึกคักกลับตึงเครียดขึ้นมาทันทีเมื่อเสียงดังลั่นนั้นดังก้องไปทั่วห้องพนักงานทุกคนราวกับหยุดการเคลื่อนไหวจากงานที่ทำอยู่เจ้าของร้านอยู่ไหน เรียกออกมาเดี๋ยวนี้ ชายร่างท้วมตะโกนด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยแรงกดดัน เขายืนอยู่หน้าเคาน์เตอร์แคชเชียร์ใช้มือที่หยาบกร้านตบโต๊ะราวกับจะย้ำเตือนถึงอำนาจของตน น้ำเสียงของเขาแหลมคมและไม่สุภาพไม่แสดงความเคารพต่อสถานที่ที่เขากำลังเหยียบย่ำอยู่แม้แต่น้อยพนักงานหญิงที่เคาน์เตอร์แคชเชียร์ก้มหน้าลงด้วยความตกใจขณะที่คนอื่นๆทำได้เพียงมองด้วยความกังวลพวกเขาทุกคนรู้จักสไตล์แบบนี้ดีมันไม่ใช่การมาตรวจเยี่ยมอย่างเป็นทางการไม่ใช่การตรวจสอบตามปกติแต่เป็นการข่มขู่ที่ห่อหุ้มด้วยอีโก้พวกเธออยากจะตอบแต่ ความกลัวทำให้ริมฝีปากของพวกเธอแข็งทื่อ ในห้องที่เต็มไปด้วยสินค้าอุปโภคบริโภคจู่ๆก็มีพลังงานแปลกปลอมเข้ามาปะทะแรงกว่าเสียงเครื่องปรับอากาศเสียอีกจากทางเดินกลางร้านเสียงฝีเท้าที่เบาแต่หนักแน่นเริ่มดังขึ้นอามีราที่ตอนแรกอยู่ใกล้ชั้นวางนมได้ยินน้ำเสียงที่หยาบคายนั้นอย่างชัดเจนเธอไม่จำเป็นต้องให้ใครชี้ตัวหรือเรียกหาเธอรู้ดีว่าเสียงแบบนั้นไม่ใช่สิ่งที่ควรปล่อยให้ผ่านไปด้วยใบหน้าที่เรียบเฉยแต่แววตาที่คมกริบอามีราก้าวไปข้างหน้าชุดเดรสยาวสีขาวที่เธอสวมใส่ลากไปตามพื้นที่สะอาดขณะที่ฮิญาบสีขาวของเธอก็ช่วยเสริมให้เธอดูสงบนิ่งและมั่นคง แววตาของเธอไม่แสดงความกลัวแม้แต่น้อยเมื่อเธอหยุดยืนห่างจากจาวิโรจน์ประมาณ2 เมตรบรรยากาศในร้านก็เปลี่ยนไปในทันที พนักงานทุกคนต่างก็หันมามองเจ้าของร้านของตนหวังว่าการปรากฏตัวของอามีราจะเป็นเกราะป้องกันจากแรงกดดันที่บีบคั้นหัวใจพวกเขามากขึ้นเรื่อยๆอามีรายืนตัวตรงไม่มีรอยยิ้มเสแสร้งไม่มีภาษากายที่ยอมแพ้เธอเพียงแค่มองตรงไปยังชายคนนั้นท้าทายเขาด้วยสายตาที่คนอย่างเธอเท่านั้นที่จะมีได้สายตาของผู้ที่เคยเผชิญหน้ากับความสูญเสียภาระของชีวิตและความเศร้าโศกแล้วเอาชนะมันมาได้ทีละอย่าง จ่าวิโรจน์ที่ตอนแรกรู้สึกเหมือนอยู่เหนือกว่าใครกลับดูประหลาดใจเล็กน้อยเขาไม่คิดว่าเจ้าของร้านจะเป็นผู้หญิงสาวและที่น่าแปลกใจยิ่งกว่านั้นก็คือไม่มีร่องรอยของความตื่นตระหนกบนใบหน้าของเธอเลยเขาสบตาเธอพยายามจะอ่านท่าทีของอามีราแล้วก็หัวเราะเบาๆซึ่งฟังดูเหมือนการเยาะเย้ยมากกว่าเขาพูดว่าอ๋อนี่เองเหรอเจ้าของร้านน้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยการดูถูกราวกับกำลังพูดกับคนที่ไม่คู่ควรจะยืนอยู่ระดับเดียวกับเขาแต่ อามีราไม่ตอบสนองเธอไม่ตอบทันทีเธอปล่อยให้ความเงียบนั้นกดดันเสริมสร้างความตึงเครียดที่ลอยอยู่ในอากาศหลังจากนั้นไม่กี่วินาที เธอก็เอ่ยปากด้วยน้ำเสียงที่เย็นชาสงบนิ่งแต่หนักแน่นราวกับค้อนคุณเป็นใครคะ แล้วมีธุระอะไรมารบกวนที่ร้านของฉัน เสียงนั้นไม่ดังแต่มันทิ่มแทงความหยิ่งผยองของจวิโรจน์เขายิ้มเยาะยังไม่ยอมอธิบายอะไรยังคงสนุกกับเกมแห่งอำนาจของเขาแต่เขากลับไม่รู้ตัวว่าเกมนี้กำลังจะพลิกกลับ เพราะตรงหน้าเขาคือผู้หญิงที่ไม่ยอมก้มหัวให้กับแรงกดดันไม่ว่าจะหนักหนาแค่ไหนหรือเครื่องแบบที่คู่ต่อสู้สวมใส่อยู่นั้นจะศักดิ์สิทธิ์เพียงใดก็ตาม หลังจากปล่อยให้ความเงียบครอบงำอยู่ครู่หนึ่งเขาก็เริ่มพูดด้วยน้ำเสียงที่แสร้งทำเป็นสบายๆร่นคนเยอะดีนะคุณ คุณอามีราใช่ไหม เขาแกล้งทำเป็นสนิทสนมรอยยิ้มเย้ยหยันปรากฏบนใบหน้าของเขารอยยิ้มที่ไม่เคยไปถึงดวงตา เขาพยายามจะทำให้บรรยากาศผ่อนคลายลงแต่ก็เห็นได้ชัดว่าเบื้องหลังคำพูดของเขานั้นมีแรงกดดันเบาๆที่เขากำลังสร้างขึ้น อามีราไม่ตอบคำพูดเหล่านั้นเธอเพียงแค่มองหน้าเขาอย่างเรียบเฉยรอให้คำพูดไร้สาระนั้นจบลงจ่าวิโรจน์จึงเดินช้าๆราวกับกำลังตรวจสอบร้านแล้วหันกลับมามองอามีราด้วยน้ำเสียงที่จริงจังขึ้นผมกำลังตระเวนตรวจพื้นที่อยู่นะคุณตรวจสอบธุรกิจที่เปิดดำเนินการอยู่ไม่ใช่ทุกที่จะมีเอกสารถูกต้องครบถ้วนนะไหนๆก็มาแล้วขอดูใบอนุญาตประกอบกิจการของร้านนี้หน่อยสิ คำขอนั้นฟังดูสุภาพแต่สำหรับอามีราที่อยู่ในแวดวงธุรกิจมานาน เธอรู้ดีว่าสไตล์แบบนี้ไม่ใช่การตรวจสอบตามปกติน้ำเสียงของจาวิโรจน์เต็มไปด้วยแรงกดดันที่แฝงอยู่ราวกับกำลังรอหาข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆเพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการข่มขู่ อามีราไม่สะทกสะท้านแม้แต่น้อยเธอส่งสัญญาณให้พนักงานคนหนึ่งซึ่งรีบเดินไปยังห้องด้านหลังและกลับมาพร้อมกับแฟ้มเอกสารหนาๆด้วยมือที่นิ่งอามีรายื่นแฟ้มนั้นให้จาวิโรจน์โดยตรงเชิญตรวจได้เลยค่ะเอกสารทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมายชื่อของฉันระบุว่าเป็นเจ้าของที่ถูกต้องและเอกสารเหล่านี้ก็ได้รับการต่ออายุตามกำหนดเธอพูดอย่างหนักแน่นไม่มีท่าทีลังเลหรือยอมอ่อนข้อ จ่าวิโรจน์รับแฟ้มนั้นไปเปิดดูด้วยท่าทีชักช้าเขาแซงทำเป็นตรวจสอบอย่างละเอียดขมวดคิ้วทำหน้าจริงจังริมฝีปากของเขาพึมพำราวกับกำลังประเมินอะไรบางอย่างแต่ทั้งหมดนั้นเป็นเพียงละครเขาไม่ได้สนใจเนื้อหาในเอกสารจริงๆเป้าหมายของเขาไม่ใช่การตรวจสอบแต่เป็นการข่มขู่หาช่องโหว่และถ้าจำเป็นก็สร้างเหตุผลขึ้นมาเพื่อกดดัน หลังจากเปิดดู 2-3 หน้าและพบว่าเอกสารทุกอย่างครบถ้วนและถูกต้องตามกฎหมายจาวิโรจน์ก็ปิดแฟ้มนั้นลงอย่างแรงแล้ววางลงบนโต๊ะเขาหัวเราะเบาๆแต่น้ำเสียงของเขาตอนนี้เปลี่ยนไปเย็นชาและเสียดแทงมากขึ้นโหเรียบร้อยดีนี่ไม่ค่อยเห็นธุรกิจเล็กๆจะเป็นระเบียบแบบนี้เก่งนะแต่ก็นะ บางทีมันก็มีเรื่องทางเทคนิคที่มองไม่เห็นในเอกสารแต่ก็ยังสำคัญต่อความปลอดภัยของสิ่งแวดล้อมนะ เขาพูดด้วยน้ำเสียงคลุมเครือที่จงใจ อามีรารู้ว่าประโยคนั้นไม่ใช่คำเตือนมันคือคำขู่ที่ซ่อนอยู่คำขู่ของอันธพาลในเครื่องแบบที่หากินอยู่เบื้องหลังชื่อเสียงของสถาบันผมหวังว่าร้านนี้จะปลอดภัยและราบรื่นต่อไปนะคุณอามีรา โดยเฉพาะถ้าความร่วมมือกับฝ่ายความมั่นคงเป็นไปด้วยดี มันก็ยิ่งสบายใจขึ้นใช่ไหมล่ะเขาพูดต่อ อามีรานิ่งมองหน้าชายคนนั้นอย่างไม่ละสายตาเธอรู้ว่าทิศทางของการสนทนาได้เข้าสู่การขู่กรรโชกอย่างนุ่มนวลแล้วแต่เธอก็รู้อีกอย่างหนึ่งว่ายิ่งปล่อยให้คนอย่างจาวิโรจน์ได้ใจเขาก็จะยิ่งขุดลึกลงไปอีกและสำหรับอามีราวันนี้ไม่ใช่เวลาที่จะต้องนิ่งเงียบเพราะศักดิ์ศรีของคนเรานั้นซื้อไม่ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากชายอ้วนในเครื่องแบบที่ขายอำนาจของตัวเองเพื่อแลกกับเงินเล็กๆน้อยๆหลังจากแซงทำเป็นตรวจสอบเอกสารและพูดจาคลุมเครืออยู่พักหนึ่งเขาก็ขยับร่างท้วมของเขาเข้ามาใกล้โต๊ะแคชเชียร์แล้วโน้มตัวไปทางอามีราเล็กน้อยน้ำเสียงของเขาเบาลงแต่กลับยิ่งทำให้คำพูดของเขาดูน่ากลัวขึ้นคุณอามีราเขาพูดด้วยน้ำเสียงกึ่งกระซิบแต่กัดกินใจร้านคนเยอะแบบนี้ต้องการการดูแลเป็นพิเศษนะเพื่อไม่ให้มีเรื่องวุ่นวาย พวกเราฝ่ายความมั่นคงช่วยดูแลให้ได้แต่ก็นะ มันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายบ้างไม่เยอะหรอกแค่ให้มันราบรื่นก็พอ คำพูดของเขาลื่นไหลราวกับกำลังเสนอบริการอย่างมืออาชีพแต่สำหรับอามีราเธอรู้ดีว่ามันไม่ใช่ข้อเสนอแต่มันคือการเรียกร้องที่ห่อหุ้มด้วยการข่มขู่ไม่มีการขู่โดยตรงแต่ความหมายของมันชัดเจนถ้าไม่จ่ายเงินค่าคุ้มครองพวกเขาก็จะสร้างความวุ่นวายขึ้นมาเองนั่นคือเกมสกปรกของคนอย่างจวิโรจน์ขู่กรรโชกโดยอ้างว่าดูแลความสงบเรียบร้อยและเขาก็ทำแบบนี้มานับครั้งไม่ถ้วนแต่ในวันนั้นคนที่เขาเผชิญหน้าอยู่ไม่ใช่เจ้าของร้านธรรมดา อามีราไม่ก้มหน้าไม่ขยับตัวไม่พยายามต่อรองสายตาของเธอกลับยิ่งคมกริบขึ้นราวกับทั้งร่างของเธอกำลังแผ่พลังงานเย็นเยียบที่ทิ่มแทงกลับไปที่อกของจาวิโรจน์ขอโทษนะคะเธอพูดสั้นๆน้ำเสียงสงบนิ่งแต่สั่นสะเทือนด้วยความเด็ดเดี่ยวเราไม่ต้องการการคุ้มครองจากฝ่ายที่ใช้อำนาจหน้าที่มากดดันคนอื่นค่าเอกสารทุกอย่างของเราถูกต้องตามกฎหมาย และเราจะไม่จ่ายเงินให้กับสิ่งที่ไม่ใช่ภาระผูกพันทางกฎหมาย ประโยคนั้นหลุดออกมาโดยไม่หยุดชะงักไม่มีความลังเลทั้งร้านเงียบกริบพนักงานต่างมองอามีราด้วยตาโตบางคนก้มหน้าลงด้วยความกลัวบางคนชื่นชมในความกล้าหาญที่เพิ่งได้เห็นจาวิโรจน์เลิกคิ้วขึ้นราวกับไม่เชื่อในสิ่งที่เพิ่งได้ยินเขามองอามีราตั้งแต่หัวจรดเท้าพยายามจะกดดันด้วยสายตาแต่อามีราไม่ถอยแม้แต่ก้าวเดียวร่างของเธอยังคงตั้งตรงและแววตาของเธอก็เหมือนกำลังท้าทายวัดใจว่าชายที่อยู่ตรงหน้าจะเล่นเกมนี้ไปได้ไกลแค่ไหน จ่าวิโรจน์หัวเราะเบาๆแต่ฟังดูเหมือนถูกบังคับเขาพยายามจะทำตัวสบายๆแต่สีหน้าของเขาเริ่มเปลี่ยนไปเขาไม่คุ้นเคยกับการถูกปฏิเสธโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากผู้หญิงสาวที่ไม่เกรงกลัวเขาแม้แต่น้อยโหปากดีเหมือนกันนะปกติเจ้าของธุรกิจจะเข้าใจเองว่าการร่วมมือกับพวกเรามันสำคัญแค่ไหนเขาพูดพร้อมกับกอดอก แต่อามีราไม่ตอบความเงียบของเธอไม่ใช่สัญญาณของความกลัวแต่เป็นรูปแบบการต่อต้านที่รุนแรงที่สุดความเงียบที่บังคับให้คู่ต่อสู้รู้สึกกดดันบรรยากาศในร้านตอนนี้ตึงเครียดลูกค้าเริ่มรู้สึกถึงความตึงเครียดที่ข้นขึ้นและบางคนก็เลือกที่จะทิ้งของที่เลือกไว้บนชั้นแล้วเดินออกไปอย่างช้าๆจาวิโรจน์เริ่มรู้สึกว่าตำแหน่งของตัวเองกำลังถูกคุกคามแต่อีโก้ของเขาก็ผลักดันให้เขาต้องกดดันต่อไปเขายังคงคิดว่าเขาสามารถข่มขู่ได้เขาสามารถทำให้เธอหวาดกลัวได้มากกว่านี้แต่เขาลืมไปว่าเกมที่เขาเชี่ยวชาญในที่อื่นจะไม่เป็นผัก ไลในที่แห่งนี้ตรงหน้าเขาคือเจ้าของที่ไม่เกรงกลัวไม่สามารถซื้อได้และจะไม่ยอมก้มหัวให้เพียงเพราะมีใครบางคนสวมเครื่องแบบมา ใบหน้าของจาวิโรจน์แดงก่ำน้ำเสียงของเขาอาจจะยังคงสงบนิ่งแต่การเคลื่อนไหวของร่างกายกลับแสดงให้เห็นถึงความโกรธที่เริ่มควบคุมไม่อยู่เขากัดฟันกำหมัดและมองอามีราราวกับเพิ่งถูกดูถูกต่อหน้าสาธารณชนสำหรับคนอย่างเขาการถูกปฏิเสธคือการดูถูกโดยเฉพาะอย่างยิ่งการถูกปฏิเสธโดยผู้หญิงสาวต่อหน้าพนักงานและลูกค้าโดยไม่มีความกลัวแม้แต่น้อยศักดิ์ศรีที่เขาสร้างขึ้นมาด้วยแรงกดดันและตำแหน่งหน้าที่บัดนี้ได้แตกร้าวลงเพียงเพราะสายตาที่เย็นชาของเจ้าของร้านคนหนึ่ง ในชั่วพริบตาเหตุผลก็พังทลายลงและอารมณ์ก็เข้าครอบงำโดยไม่มีสัญญาณเตือนด้วยการเคลื่อนไหวที่หยาบกระด้างและไม่คาดคิดจ่าวิโรจน์เหวี่ยงมือขวาไปยังใบหน้าของอามีราฝ่ามือนั้นหนักหน่วงและรุนแรงกระทบเข้าที่แก้มและมุมปากของเธออย่างจังเสียงเนื้อกระทบกระดูกดังขึ้นอย่างชัดเจนตามมาด้วยเลือดสดๆที่พุ่งออกมาจากปากของอามีราเปื้อนชุดเดรสสีขาวที่เคยสะอาดบริสุทธิ์ของเธอ เสียงกรีดร้องดังขึ้นจากพนักงานหญิงที่เห็นเหตุการณ์พนักงานคนหนึ่งเอามือปิดปากอีกคนเซถอยหลังไปพร้อมกับร้องไห้สะอึกสะอื้นไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้พวกเขาทั้งหมดได้แต่ยืนตัวแข็งทื่ออยู่กับที่ด้วยใบหน้าที่ซีดเผือดและร่างกายที่สั่นเทาสำหรับพวกเขานี่ไม่ใช่แค่ความรุนแรงแต่มันคือความน่าสะพรึงกลัวที่เกิดขึ้นจริงเจ้าหน้าที่ตำรวจตบหน้าเจ้าของร้านต่อหน้าต่อตาพวกเขาโดยไม่มีเหตุผลอันสมควรและไม่กลัวผลที่จะตามมา แต่อามีราไม่ล้มแม้ว่าร่างของเธอจะเซไปเล็กน้อยแต่เธอก็พยุงตัวเองไม่ให้ล้มลงมือซ้ายของเธอแตะที่ริมฝีปากที่แตกและเช็ดเลือดที่หยดลงมาที่คางอย่างช้าๆเธอไม่ร้องไห้ไม่กรีดร้องไม่คร่ำครวญตรงกันข้ามใบหน้าของเธอตอนนี้เปลี่ยนไปจากสงบนิ่งเป็นเย็นชาจากเงียบขรึมเป็นน่ากลัวเบื้องหลังเลือดที่หยดลงมาดวงตาคู่นั้นจ้องมองไปที่จ่าวิโรจน์อย่างเขม็งไม่ใช่ด้วยความกลัวแต่ด้วยความโกรธที่ถูกเก็บกดไว้และศักดิ์ศรีที่ไม่ยอมให้ใครมาเหยียบย่ำ จ่าวิโรจน์ถอยหลังไปหนึ่งก้าวไม่ใช่เพราะกลัวแต่เพราะตกใจเขาไม่คิดว่าอามีราจะยังคงยืนหยัดเหมือนหินผาหลังจากถูกตบอย่างแรงไม่มีเสียงร้องไห้ไม่มีการร้องขอความเมตตามีเพียงสายตาที่ตอบกลับมาอย่างเสียดแทงยิ่งกว่ากระสุนปืนในตอนนั้นอามีรารู้ดีว่านี่ไม่ใช่เรื่องของธุรกิจอีกต่อไปแต่มันคือเรื่องของเกียรติยศเธอไม่ใช่เหยื่อเธอไม่ใช่คนอ่อนแอที่จะยอมจำนนต่อความรุนแรงเธอคือเจ้าของสถานที่แห่งนี้และไม่มีใครมีสิทธิ์แตะต้องเธอแบบนี้เมื่อเลือดไหลอาบมุมปากของเธอการตัดสินใจบางอย่างก็ได้เกิดขึ้นในใจของเธอแล ว่าจ่าวิโรจน์เพิ่งจะข้ามเส้นที่ไม่อาจยอมรับได้และอามีราจะไม่ยอมให้การกระทำนั้นและการบาดเจ็บนี้เป็นจุดจบของเรื่องราวแต่บาดแผลนี้กลับจะเป็นจุดเริ่มต้นของการต่อสู้ที่เขาไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ จ่าวิโรจน์ยืนยิ้มอย่างเย่อหยิ่งบนใบหน้ากลมๆของเขาคิดว่าการตบนั้นเพียงพอที่จะทำลายจิตใจของอามีราเพียงพอที่จะทำลายศักดิ์ศรีของเธอต่อหน้าพนักงานและลูกค้าแต่เขาคิดผิดอย่างมหันต์อามีราไม่ล้มแม้ว่าเลือดยังคงไหลอยู่ที่มุมปากของเธอร่างของเธอก็ยังคงยืนตรงเธอค่อยๆยกมือขึ้นเช็ดเลือดด้วยหลังมืออย่างช้าๆแล้วเงยหน้าขึ้นในดวงตาของเธอไม่มีน้ำตาไม่มีความกลัวสิ่งที่ฉายออกมากลับเป็นสิ่งที่อันตรายกว่านั้นสำหรับคนอย่างจ่าวิโรจน์มันคือความกล้าหาญที่ลุกโชนขึ้นมาจากก้นบึ้งของบาดแผล อามีราไม่พูดอะไรเธอเพียงแค่มองตรงไปยังชายคนนั้นสายตาที่ไม่ต้องแปลเป็นคำพูดสายตาที่ส่งสารอย่างชัดเจนว่าแกข้ามเส้นแล้วในห้องที่เงียบสงัดนั้นเวลาเหมือนจะหยุดนิ่งพนักงานได้แต่ยืนมองด้วยใบหน้าที่ซีดเผือดมือปิดปากไม่สามารถขยับตัวได้แต่ท่ามกลางความสับสนวุ่นวายในใจพวกเขาได้เห็นบางสิ่งที่จะไม่มีวันลืมไปตลอดชีวิตไม่ใช่แค่ความรุนแรงที่ตำรวจคนหนึ่งกระทำแต่คือการลุกขึ้นสู้ของเจ้าของร้านที่ถูกดูถูกและถูกทำร้ายแต่ยังคงยืนหยัดเหมือนเหล็กกล้าที่ไม่ยอมหัก เธอไม่จำเป็นต้องตะโกนไม่จำเป็นต้องตอบโต้ในทันทีความเงียบของเธอน่ากลัวกว่าความโกรธที่ระเบิดออกมาเสียอีกไหล่ของเธอตั้งตรงคางของเธอเชิดขึ้นเล็กน้อยและดวงตาของเธอเหมือนจะเฉือนเนื้อหนังเธอไม่จำเป็นต้องใช้คำพูดเพื่อแสดงให้เห็นว่าเธอจะไม่ถอยไม่ยอมแพ้และจะไม่ยอมสละศักดิ์ศรีเพียงเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาจาวิโรจน์เริ่มสูญเสียความเหนือกว่าร่างใหญ่ของเขาตอนนี้รู้สึกหนักอึ้งและแข็งทื่อมากขึ้น สายตาของอามีราทำลายอีโก้ของเขาสั่นคลอนความกล้าหาญจอมปลอมที่สร้างขึ้นจากตำแหน่งหน้าที่และการข่มขู่เขาพยายามจะยอ ยิ้มอีกครั้งแต่รอยยิ้มนั้นสั่นคลอนเขายังไม่ถูกโจมตียังไม่ถูกแตะต้องแต่เขากลับเริ่มรู้สึกถูกคุกคามเพราะเป็นครั้งแรกที่เขาไม่ได้เผชิญหน้ากับความกลัวแต่เป็นความเด็ดเดี่ยว อามีรายังคงยืนนิ่งแต่รัศมีรอบตัวเธอเปลี่ยนไปไม่ใช่เจ้าของร้านที่คอยบริการลูกค้าและให้คำแนะนำอย่างเป็นมิตรอีกต่อไป ตอนนี้เธอคือกำแพงที่แข็งแกร่งที่ปฏิเสธการถูกทำลายและความเงียบของเธอไม่ใช่เพราะความอ่อนแอแต่เป็นเพราะเธอกำลังประเมินรอคอยและเตรียมพร้อมเพราะในตัวเธอมีบางอย่างที่ลุกโชนขึ้นมาแล้วและเมื่อเธอเคลื่อนไหวจะไม่มีความลังเลใดๆสิ่งที่รออยู่ไม่ใช่การตอบโต้ธรรมดาแต่เป็นบทเรียนที่ใครก็ตามที่ได้เห็นจะไม่มีวันลืมรวมถึงจวิโรจน์ด้วย ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากหลังจากความเงียบที่น่าอึดอัดผ่านไปไม่กี่วินาที ในที่สุดอามีราก็เคลื่อนไหวโดยไม่มีเสียงร้องไม่มีเสียงตะโกนมีเพียงการระเบิดจากภายในที่เธออดกลั้นมาตลอด มือของเธอพุ่งไปยังใบหน้าของจวิโรจน์ด้วยความเร็วที่น่าตกใจหมัดแรกของเธอเข้าที่กรามของชายคนนั้นอย่างจังทำให้ศีรษะใหญ่ๆของเขาสะบัดไปด้านข้างยังไม่ทันที่เขาจะได้หายใจอามีราก็ส่งหมัดที่สองตามไปแรงกว่าเดิมลึกกว่าเดิมกระแทกเข้าที่โหนกแก้มของเขาและเปลี่ยนแววตาที่หยิ่งผยองนั้นให้กลายเป็นความตื่นตระหนก จาวิโรจน์ถอยหลังไปหนึ่งก้าวร่างของเขาโซเซแต่อามีราไม่หยุดหมัดที่สามตามมาโดยไม่ปราณีกระแทกเข้าที่อีกด้านหนึ่งของใบหน้าทำให้เขาสูญเสียการทรงตัวร่างท้วมของเขาเริ่มโคลงเคลงและสีหน้าของเขาก็ไม่หยิ่งผยองอีกต่อไปที่เหลืออยู่มีเพียงความตกใจความสับสนและความกลัวตำรวจคอร์รัปชันคนนั้นไม่ทันได้ยกมือขึ้นมาตอบโต้หรือป้องกันตัวเองเขาช้าเกินไปที่จะรู้ว่าเหยื่อของเขาได้กลายเป็นผู้ล่าไปแล้ว พนักงานในร้านกรีดร้องเบาๆบางคนยืนตัวแข็งทื่ออยู่กับที่บางคนถอยหลังไปด้วยตาที่เบิกกว้างพวกเขาไม่เคยจินตนาการเลยว่าอามีราที่พวกเขารู้จักในฐานะคนพูดจาสงบและอ่อนโยนจะมีความแข็งแกร่งและความโกรธที่รุนแรงถึงขนาดนี้ทุกการเคลื่อนไหวของอามีราดูเหมือนจะถูกควบคุมแต่กลับแฝงไปด้วยแรงระเบิดที่น่าทึ่งนี่ไม่ใช่การอาละวาดแต่เป็นการตอบโต้ที่ถูกเก็บกดมานานความแค้นทั้งหมดที่จาวิโรจน์ได้หว่านไว้ตั้งแต่ที่เขาย่ำยีเกียรติของร้านนี้ตั้งแต่ที่เขาตบหน้าเธออย่างไม่ปราณีตอนนี้ได้ถูกเก็บเกี่ยวในรูปแบบของการต่อสู้ ที่ไม่คาดคิด อามีราก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วและด้วยแรงทั้งหมดที่มีเธอเตะเข้าไปที่ท้องของจาวิโรจน์อย่างจังลูกเตะของเธอแหลมคมและรุนแรงไม่ใช่แค่การผลักแต่เป็นการกระแทกเข้าไปอย่างลึกร่างใหญ่ของจาวิโรจน์ลอยขึ้นจากพื้นเล็กน้อยก่อนที่จะกระแทกลงกับพื้นนอนหงายอยู่ระหว่างชั้นวางขนมขบเคี้ยวและชั้นวางเครื่องดื่มเหมือนกระสอบเน่าๆที่ถูกโยนทิ้งอย่างไม่ใยดีจาวิโรจน์ร้องครางออกมาลมหายใจของเขาหอบถี่ร่างกายของเขากระตุกอยู่บนพื้นที่เย็นเฉียบแต่ไม่มีใครเข้ามาช่วยเขาไม่ว่าจะเป็นพนักงานหรือลูกค้าทุกคนได้แต่ยืนด่า อูเพราะพวกเขารู้ว่าชายคนนั้นกำลังเก็บเกี่ยวสิ่งที่เขาได้หว่านไว้ อามีรายืนอยู่เหนือร่างของเขาร่างกายของเธอสั่นสะท้านไม่ใช่เพราะความกลัวแต่เป็นเพราะอะดรีนาลีนและความโกรธที่ยังไม่มอดดับลงเธอไม่พูดอะไรเธอเพียงแค่มองคู่ต่อสู้ที่ตอนนี้นอนหมดสภาพเหมือนขยะที่ล้มเหลวในการใช้อำนาจในสายตาของเธอนั้นไม่มีความเมตตาเพราะศักดิ์ศรีที่ถูกเหยียบย่ำไม่สมควรได้รับการให้อภัยอย่างง่ายดายและสำหรับใครก็ตามที่ได้เห็นเหตุการณ์ในวันนั้นสิ่งหนึ่งที่ชัดเจนก็คือผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่แค่เจ้าของร้านเธอคือผู้พิทักษ์เกียรติและใครก็ตามที่กล้ามาทำให้มันมัวหมองจะต้องชดใช้ด้วยวิธีที่พว เก่าจะไม่มีวันลืม ร่างของจาวิโรจน์นอนแผ่หลาอยู่บนพื้นหายใจหอบเหมือนคนที่เพิ่งถูกดึงขึ้นมาจากน้ำสองมือของเขากุมท้องที่เจ็บปวดอย่างรุนแรงจากการเตะของอามีราใบหน้าของเขาบวมช้ำแก้มของเขาบวมเป่งและที่มุมปากของเขามีเลือดไหลซึมออกมาเปรอะเปื้อนสัญลักษณ์ของสถาบันที่เขาเคยใช้กดขี่ผู้อื่นไม่เหลือร่องรอยของความหยิ่งผยองอีกต่อไปแววตาของเขาดูเลื่อนลอยตื่นตระหนกและว่างเปล่าเขารู้ตัวแล้วว่าครั้งนี้เขาไม่ใช่ผู้ควบคุมสถานการณ์อีกต่อไป รอบตัวเขาพนักงานต่างยืนนิ่งมองภาพที่ไม่คุ้นตาตำรวจนอกรีตนอนหมดสภาพเหมือนโจรที่หนีไม่รอดลูกค้าบางคนที่ตอนแรกหลบอยู่หลังชั้นวางของตอนนี้เริ่มปรากฏตัวออกมาอย่างช้าๆเฝ้าดูจุดจบของละครที่พวกเขาไม่เคยคาดคิดว่าจะได้เห็นในวันนี้จาวิโรจน์ไม่สามารถซ่อนความอับอายของเขาได้เขาไม่ใช่แค่แพ้ทางกายแต่ยังถูกทำลายศักดิ์ศรีต่อหน้าพยานมากมายโดยผู้หญิงที่เขาคิดว่าสามารถกดขี่ได้ด้วยการข่มขู่และการทำร้าย ด้วยแรงที่เหลืออยู่จาวิโรจน์พยายามจะลุกขึ้นเขานิ้วหน้าแล้วคุกเข่าลงพร้อมกับเช็ดเลือดออกจากใบหน้าลมหายใจของเขาสั้นหนักและเร่งรีบเขาก้มหน้าลงไม่ใช่เพราะความเคารพแต่เพราะกลัวที่จะสบตากับคนที่ตอนนี้ไม่ยอมก้มหัวให้เขาอีกต่อไปขอโทษครับ ผมผิดไปแล้วเขาพูดด้วยเสียงแหบพร่าแทบไม่ได้ยินแต่ก็ชัดเจนพอสำหรับทุกคนในร้านอามีรายังคงยืนอยู่ที่เดิมไม่ขยับแม้แต่น้อยเธอมองชายคนนั้นด้วยสายตาที่คมกริบไม่ตอบคำขอโทษด้วยคำพูดเพราะสำหรับอามีราความอับอายที่จ่าวิโรจน์กำลังเผชิญอยู่ตอนนี้รุนแรงกว่าการลงโทษ ด้วยคำพูดใดๆ จ่าวิโรจน์ค่อยๆคลานไปยังประตูทางออกเขาเดินโซเซขาสั่นและบางครั้งก็ร้องครางออกมาด้วยความเจ็บปวดเขามองย้อนกลับไปแวบหนึ่งและสิ่งที่เขาเห็นคือใบหน้าที่ไม่หวาดกลัวอีกต่อไปแต่เป็นความขยะแขยงและรังเกียจศักดิ์ศรีของเขาถูกฉีกเป็นชิ้นๆไม่ใช่ด้วยอาวุธแต่ด้วยความกล้าหาญและเกียรติยศที่เขาพยายามจะเหยียบย่ำแต่กลับล้มเหลว เมื่อประตูอัตโนมัติเปิดออกและร่างอ้วนๆนั้นลากตัวเองออกจากร้านไปอากาศร้อนของกรุงเทพก็ต้อนรับเขาอย่างรุนแรงเขาเดินโซเซไปยังรถจักรยานยนต์เก่าๆของเขามือยังคงกดท้องที่เจ็บปวดอยู่คนข้างนอกบางคนที่เห็นเหตุการณ์จากไกลๆต่างก็สงสัยแต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้เขาก้าวขึ้นรถจักรยานยนต์อย่างทุลักทุเลแล้วขับออกไปโดยไม่มีเสียงทิ้งไว้เพียงฝุ่นและความอับอายที่เกาะกินใจเขาอยู่เบื้องหลัง ในขณะเดียวกันภายในร้านเซเว่นอีเลฟเว่นบรรยากาศก็ค่อยๆกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งพนักงานเริ่มเคลื่อนไหวบางคนเดินเข้ามาหาอามีราด้วยใบหน้าที่เป็นห่วงแต่ก็เต็มไปด้วยความชื่นชมแต่อามีราไม่ได้พูดอะไรมากเธอถอนหายใจยาวๆเช็ดเลือดที่เหลืออยู่ที่ริมฝีปากแล้วพูดสั้นๆว่าเก็บร้านให้เรียบร้อยนะวันนั้นท่ามกลางชั้นวางสินค้าและเครื่องคิดเงินศักดิ์ศรีของผู้หญิงคนหนึ่งได้รับการเชิดชูและความหยิ่งผยองของผู้กดขี่ก็ถูกทำลายลงด้วยความกล้าหาญที่ไม่อาจซื้อหาได้